สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ NISSAN XTRIAL นะฮะ มีปัญหาเรื่องไฟ check engine โชว์นะครับ ลูกค้าไปเช็คมาแล้วนะฮะ เป็นโค้ด catalytic นะครับ ที่ไฟโชว์ด้วยอายุรถนะฮะ ที่มันถึงการใช้งานรอบแล้วว่าจะต้องเปลี่ยน service catalytic นะครับคันนี้จึงเข้ามาเปลี่ยน catalytic มาตรฐาน Euro 4ที่ทางอาร์ทอซิ่งนะครับ เพื่อจบปัญหาดังกล่าวนะฮะ เดี๋ยวดูงานนะครับ ตัวนี้มี catalytic ทั้งหมด 2 ลูกนะครับ อยู่ที่ 1 อยู่ตัวที่เขาควายตรง header นะครับ นี่เราตัดออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนตัวบนนะครับ นี่จะเห็นไหมครับว่าเป็น cat ใหม่แล้ว อันนี้อีกตัวก็เป็น cat ตัวที่ 2 นะครับ เราทำการเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะเคลียร์โค้ด ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับแค่นี้ก็ใช้ยาวแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่มีปัญหาเรื่องท่อ catalytic นะฮะตันหรือพังหรือไฟโชว์เนี่ยมาที่อาร์ทอซิ่งครับจบปัญหานี้แน่นอน ขอบคุณครับ